โจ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 สแลปปิ๊ก สวัสดีเราชื่อโจโจ้พ่อเราชื่อองอาจส่วนแม่เราชื่อติ๋ม ส่วนน้องของเรา ช่างมัน ตัวผมนอกจากจะหน้าตาดีเป็นวันๆแล้วสิ่งที่ดีอีกอย่างนึงก็คือ คัดลายมือสวยวันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งทำการบ้านอยู่คุณครูภาษาไทยก็เดินเข้ามาแล้วก็พูดว่า เออโจโจ้ลายมือเธอสวยเหมือนกันนะเนี่ยมาเป็นนักกีฬาแข่งคัดลายมือให้โรงเรียนเราไหม และเรื่องของผมก็เริ่มจากตรงนี้ครูสมพรก็เริ่มพาผมไปแข่งทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียนระดับอบตระดับอำเภอแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอกับความสามารถของผม ระดับผมมันต้องระดับจังหวัด และก็มาถึงวันที่ผมต้องเข้าแข่งขันระดับจังหวัดในระหว่างที่ผมกำลังคัดลายมืออยู่นั้นขนผมก็ลุกสู้ไปทั้งตัวนี่หรือว่าเรา เรา ปวดขี้ และใช่จริงๆผมปวดขี้ ขี้ ขี้ ขี้หูรูดผมไม่ทำงานผมอั้นไม่ได้ทำไงล่ะทีนี้ คัดลายมือไม่เสร็จเลยนึกก็ได้เรา ให้มันออกมาแค่ลมก่อนก็ได้นี่นาและนั่นคือหายนะก้อนที่หนึ่ง และใช่ครับ น้องอึมันออกมาด้วย
สวยแล้วทำไงล่ะทีนี้ จังหวะนั้นผมไม่สนการแข่งขันลายมืออีกแล้วผมต้องรีบผมต้องรีบ
คุณครูครับ ผมคัดลายมือเสร็จแล้วครับเออนักเรียน เธอเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ หน้าตาเธอเหมือนคนปวดขี้เลย อ๋อพอดีลมมันออกเอ้ยลมในห้องมันเย็นนะครับอ่ะเธอรีบไป
ผมก็รีบมาหาเลยห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำเจอแล้วรีบเลยรีบเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะ น้ำ ไม่มีน้ำไม่มีน้ำแล้วฉันจะล้างก้นยังไงล่ะทีนี้ กางเกงในก็เปื้อนขี้กางเกงก็เลอะเอ๊ะ เอ๊ะ เรามีถุงเท้าสองข้างนี่นาเราก็ใช้สักข้างหนึ่งก็ได้นี่ ติดตามเรื่องราวของโจโจ้ได้ในตอนต่อไปนะครับ